ดูข่าวสารของเจมส์การ์เนอร์กันหน่อย ก็ถือว่าตั้งแต่ฟอร์มร้อนแรงเนี่ยโอ้โหกลายเป็นอีกคนที่เนื้อหอมอีกคนหนึ่งเลยนะที่หลายทีมก็มารุมมาตุ้มนะครับ มีรายงานข่าวบอกว่าเจ้าป่าฟอเรสต์จับตาดูการ์เนอร์ครับกองกลางของเอเวอร์ตัน รายงานจากสปอร์ตเมลครับบอกว่าทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ shortlist เจมส์การ์เนอร์ครับกองกลางตัวเก่งของเอเวอร์ตันเป็นทางเลือกเสริมในอนาคตกรณีต้องเสียมิดฟิลด์อย่างเอเลียตเอเดสันออกไปนะครับ มีรายงานบอกว่าเอเดสันก้าวไปเป็นขาประจำทีมชาติอังกฤษส่งผลให้สนามซิตี้กราวเนี่ยเล็กไปแล้วสำหรับตัวเขาสำหรับจางเอเดสันเนาะเตรียมโดนขายในราคาแพงหลังจบเวิลด์คัพสองพันยี่สิบหกกลางปีหน้านะครับหลายทีมรุมจีบแน่นอนเมื่อมีขาออกก็ต้องมีขาเข้าครับซึ่งเจ้าป่าฟอเรสต์เล็งไปที่เจมส์การ์เนอร์วัยยี่สิบสี่ปีอดีตลูกหม้อของแมนยูตอนนี้อยู่กับเอเวอร์ตันและฟอร์มดีมาก อย่างไรก็ตามครับเวลานี้เจมส์การ์เนอร์เนี่ยกลายเป็นตัวหลักของเดวิดมอยไปแล้วนะลงเล่นสิบเจ็ดเกมรวมทุกรายการทำได้หนึ่งประตูสองแอสซิสต์ถูกใช้งานอเนกประสงค์ทั้งห้องเครื่องแบ็คขวาแล้วก็แบ็คซ้ายนะครับสารพัดประโยชน์พื้นเพจริงๆนั่นทำให้ตลาดมกราคมก็คือตลาดหน้าหนาวนี่แหละยังคงไม่ได้ย้ายออกจาก ฮิก เซดันของดิกินสันนะอย่าเร็วสุดก็น่าจะจบซีซั่นซะก่อนนะครับเนื่องจากทางเจมส์การ์เนอร์ยังเหลือสัญญาถึงมิถุนายนสองพันยี่สิบเจ็ดต้องรีบขายก่อนไม่ไม่งั้นเดี๋ยวราคาตกนะครับ ก็ต้องรอดูฮะราคาอาจจะไปจบที่ตัวเลขเท่าไหร่ ก็ต้องรอติดตามอีกทีหนึ่งสำหรับเจมส์การ์เนอร์ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายของ เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วต้องเสีย ทางด้านของเอเลียตเอเดสันออกไปสำหรับทางด้านของเจ้าป่าฟอเรสต์นะครับก็ต้องมองหาคนที่เอามาทดแทนต้องมองหาคนที่เอามาทดแทนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารกันต่อแล้วกันครับของอีบิซูมานะครับโอ้โหถือว่าชีวิตพังเพราะว่าโดนโจรขึ้นบ้าน ทางด้านของอีบิซูมาครับล่าสุดเขาก็เปิดใจนะครับเขาก็บอกว่าโจรขึ้นบ้านทำชีวิตพังยอมรับว่า ยอมรับผิดเลยแหละที่ไปสูดแก๊สหัวเราะนะครับ ฉะนั้นของอีบิซูมาครับออกมาเปิดใจถึงประเด็นถูกกล่าวหาว่าสูดก๊าซไนตรัสออกไซด์ครับหรือที่รู้จักกันในชื่อแก๊สหัวเราะหลังจากต้องเผชิญกับเหตุการณ์ถูกโจรขึ้นบ้านหลายครั้งในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาจะมีรายงานว่าเขาสูญเสียเงินแล้วก็ทรัพย์สินรวมแล้วกว่าหนึ่งล้านปอนด์นะครับ สัปดาห์ก่อนเดอะซันครับเผยแพร่คลิปวิดีโอที่อ้างว่าเป็นภาพของมิดฟิลด์วัยยี่สิบเก้าปีอย่างบิซูมาเนี่ยกำลังสูดแก๊สไนตรัสออกไซด์โดยฝั่งสเปอร์ออกจะออกมาตอบผ่าน Press Association นะครับว่าสโมสรเนี่ยรับทราบเรื่องนี้และกำลังตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งจะจัดการเป็นการภายในด้วยนะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่บิซูมาต้องเจอกับข้อกล่าวหาในลักษณะนี้โดยแข้งทีมชาติมาลีที่ย้ายมาจากไบรตันมาอยู่สเปอร์เมื่อปีสองพันยี่สิบสองเคยถูกสโมสรสั่งแบนมาแล้วเมื่อปีสองพันยี่สิบสี่ซึ่งครั้งนั้นเขาออกมาขอโทษและยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจที่ขาดวิจารณญาณอย่างร้ายแรงนะครับทั้งนี้ครับการครอบครองไนตรัสออกไซด์เพื่อการเสพเพื่อความบันเทิงถือว่าเป็นความผิดทางอาญาในสหราชอาณาจักรตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสามและอาจจะมีโทษจำคุกสูงสุดสองปีนะครับ บิซูม่าเนี่ยก็เคยถูก drop จากทีมจากการมาสายซ้ำๆก่อนเกมซุปเปอร์คัพกับเปเชเมื่อเดือนสิงหาคมและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลงเล่นภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์เลยเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าแล้วก็ข้อเท้า ล่าสุดบิซูม่าออกมาอธิบายว่าเหตุการณ์ถูกงัดบ้านหลายครั้งแล้วก็ครั้งล่าสุดเนี่ยส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเขาอย่างหนักโดยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างเดอะซันว่า ผมขอโทษจริงๆเหตุการณ์นี้มันทำลายบางอย่างในตัวผมไปที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนด้วยซ้ำว่ามันจะพังได้ผมอยากขอโทษแฟนๆทุกคนความบอบช้ำทางจิตใจที่มันเข้ามาในชีวิตผมทั้งความกลัวความตื่นตระหนกภาวะซึมเศร้าและความหวาดระแวง เมื่อพูดถึงข้อกล่าวหาล่าสุดนะครับเขาเขาก็กล่าวต่อบอกว่า ผมรู้สึกแย่มากกับเรื่องนี้ผมต้องขอโทษจริงๆพอภาพมันถูกเผยแพร่ออกมามันกระทบทั้งตัวผมและทุกคนในรอบตัวและโดยเฉพาะครอบครัวของผมตอนที่ผมเห็นเห็นภาพนั้นเขาตกใจมากพ่อผมตกใจแม่ผมตกใจรู้สึกไม่ดีเลยผมเห็นแล้วผมพยายามอธิบายให้เขาให้เขาเข้าใจว่ามันเป็นภาพที่ดูรุนแรงก็จริงแต่ไม่ใช่ตัวตนของผมผมรู้ว่ามันไม่ดีต่อตัวผมไม่ดีต่อสุขภาพไม่ดีต่อภาพลักษณ์เพราะผมเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เหตุโจรกรรมเกิดขึ้นใน เดือนกรกฎาคมโดยคนร้ายเนี่ยขโมยนาฬิกาหรูกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็ทรัพย์สินมีค่าอื่นไปจำนวนมากซึ่งบิซูม่าได้ถ่ายคลิปให้เห็นกล่องนาฬิกาที่ว่างเปล่าบนพื้นพร้อมพูดว่าดูสิว่าพวกมันทำอะไรกับผมบ้างพวกมันเข้ามาปล้นผมอีกแล้วนาฬิกาของผมพวกมันเอานาฬิกาไปหมดเครื่องประดับก็โดนเอาไปมันบ้าจริงๆสิ่งที่พวกมันทำในห้องผมนี่ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆโอ้ผมแค่จุดๆๆโอ้พระเจ้า ดูนาฬิกาของผมสิพวกมันเอาไปหมดเครื่องประดับก็เอาไปกระเป๋าก็โดนทุกอย่างหายเกลี้ยง ก็บอกเลยครับเขาบอกว่าเขาเสียใจมากๆนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีรายงานเมื่อเดือนพฤศจิกายนว่าบิซูม่าถูกขโมยเงินมากกว่า แปดแสน ปอนด์จากบัญชี วี ไอ พี ของธนาคารนะครับและมีผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งถูกตั้งข้อหาโดยความเสียหายดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง ถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ก่อนที่บิซูม่าจะตรวจพบความผิดปกตินะครับ แหล่งข่าวรายหนึ่งกล่าวถึงมิดฟิลด์รายนี้บอกว่า เรื่องทั้งหมดที่เรื่องทั้งหมดเนี้ยทำร้ายจิตใจอีบิซูม่าอย่างมากมันเป็นปีที่หนักหนาสำหรับเขาทั้งในและก็นอกสนามและเรื่องที่ยังคาราคาซังแบบนี้ก็ยิ่งซ้ำเติมเขาไปอีกนะครับ โอ้โห นี่ก็คือการเปิดใจนะบอกว่าชีวิตพังเลยโดนโจรปล้นแบบนี้หลายรอบแล้วนะครับ เขาก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมานะฮะ ไปดูเอนโซมาเรสกากันหน่อยนะครับจอด้านของมาเรสกานะครับโอ้โหบอกว่าเป็นสัญญาณบวกนะเผยว่าริเจมเนี่ยเรียกร้องเล่นมากขึ้น เอนโซมาเรสกากุนซือเชลซีเปิดเผยว่าริเจมเรียกร้องให้ลงสนามมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังได้เล่นเต็มเกมนัดเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันเมื่อคืน สองศูนย์ เจมเนี่ยเพิ่งลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีเป็นนัดที่สามภายในสัปดาห์เดียวขณะที่เชลซีคว้าชัยเหนือเอเวอร์ตันถือว่าเป็นการกลับมาชนะต่อเนื่องได้อีกครั้งหลังเป็นครั้งแรกนะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ที่เขาทำแบบนี้ได้ ช่วงแรกของอาชีพค้าแข้งเจมส์เจอปัญหาอาการบาดเจ็บหนักเล่นงานบ่อยมากทำให้ทีมแพทย์ของเชลซียังคงต้องบริหารเวลาในการใช้งานเขาอย่างระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงอาการเจ็บซ้ำในอนาคตของริเจมส์ที่ผ่านมาเชลซีเชื่อว่ามาโดยตลอดว่าริเจมส์น่าจะลำบากหากต้องลงเล่นเต็มเกมถึงสามนัดในหนึ่งสัปดาห์แต่ตอนนี้เขากลับพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่เป็นแบบนั้นละหลังได้ออกสตาร์ทและเล่นครบจบเก้าสิบนาทีในเกมกับบอร์นมัธ อตาลันตาแล้วก็เอเวอร์ตันหลังเกมเมื่อคืนนี้ครับมาเรสกาถูกถามว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีเรื่องสภาพร่างกายของริเจมส์หรือไม่มาเรสกาก็บอกว่า ใช่เลยเขาเป็นฝ่ายขอเองว่าจะเอาเวลาลงเล่นมากขึ้นเขาดีขึ้นเรื่อยๆมันเป็นความรู้สึกที่ดีสำหรับพวกเราเพราะเราพูดกันหลายครั้งแล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่สำคัญมากสำหรับทีม ริเจมไม่ใช่นักเตะคนเดียวที่เชลซีต้องระมัดระวังเรื่องการใช้งานหนักเกินไป แนวรับอย่างเวสลีย์โฟฟาน่าลาเวียที่ยังบาดเจ็บอยู่รวมถึงความตัวความหวังอย่างโคพาเมอร์ต่างก็อยู่ในความดูแลใกล้ชิดของทีมแพทย์เหมือนกัน พาเมอร์เนี่ยเพิ่งยิงประตูแรกของตัวเองนับตั้งแต่เดือนกันยายนได้ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีห้าสิบเจ็ดเพื่อพักร่างกายและให้อันเดรซานโตสลงมาเล่นแทนมาเรสกาพูดถึงพาเมอร์ทิ้งท้ายบอกว่า ผมพูดหลายครั้งแล้วว่าถ้ามีโคพาเมอร์อยู่เราคือทีมที่ดีขึ้นตอนนี้ความทุ่มเทของนักเตะทุกคนยอดเยี่ยมมากจริงๆนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของทางเอนโซมาเรสกาเรเจมเรียกร้องขอลงเล่นมากยิ่งขึ้นตอนนี้ร่างกายดีขึ้นเยอะเลยนะครับเอาใจช่วยครับสำหรับเรเจม